st 22 Auto ซื้อขายง่ายไม่ยุ่งยากราคายุติธรรม สวัสดีครับ อยู่กับผมพีท st 22 Auto ซื้อขายง่ายไม่ยุ่งยากราคายุติธรรม วันนี้นะครับมีรถเบนซ์นะครับ Sport Hatchback นะครับ ปีไม่เก่าไม่ใหม่ ราคาเพียง สี่แสนกว่าบาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน จะเป็นรถอะไรไปชมมาพร้อมกันได้เลยครับ พระเอกของเรานะครับ Mercedes-Benz A หนึ่งแปดศูนย์ AMG Sport นะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ มากับสีดำนะครับ ดูสปอร์ตดุดันนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้เบนซ์นะครับ ดาวสามแฉกที่ด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดแต่ง amg รอบคันนะครับ เป็น amg Package นะครับ เดี๋ยวดูที่ไฟหน้าใกล้ๆนะครับ ในโคมไฟหน้านะครับ จะมีแถบโครเมียมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime Running Light สปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ amg มาพร้อมกับยาง Goodyear นะครับ ดูที่ยางนะครับ ยางสปอร์ตสภาพใหม่นะครับ ยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ กระจกข้าง มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี ลายฟ้าผ่านะครับ เป็นรถ Sport Hatchback รุ่นหนึ่งที่เล็กพริกขี้หนู น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ชุดแต่ง amg นี่ นี่นะครับ ท่อไอเสียคู่ซ้ายขวานะครับ มีกล้องมองหลัง ปัดน้ำฝนนะครับถังน้ำมัน รุ่นนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ปกติจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ให้ดูเส้นสายนะครับการออกแบบการดีไซน์ เป็น A-Class นะครับรุ่นที่น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับและเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี turbo นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับเล็กพริกขี้หนูคล่องตัวนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อ กุญแจ a หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับก็เป็นกุญแจน้ำเต้านะครับมีปุ่มล็อกและปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีรูไขกุญแจนะครับเวลาเราเปิดประตูปุ๊บกระจกข้างเนี่ยจะกางออกให้อัตโนมัตินะครับ ก่อนที่เราจะไปชมภายในเดี๋ยวเราไปชม โครงสร้างหลักจากทางตัวรถกันก่อนนะครับ บริเวณเสา B นะครับนี่สีเท่ากันนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ น็อตประตูนะครับนี่ไม่มีการแกะการถอดนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ scuff plate Mercedes-Benz ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับแน่นอนนะครับ รถจากทาง เอส ที 22 Auto ทุกคันนะครับ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อหัวท้ายแน่นอน ดูภายในนะครับนี่ เบาะหนังแท้นะครับเดินด้ายสีแดง ตัดกับผ้าสักหลาดนะครับดูสปอร์ตสวยงามนะครับดูบริเวณคอนโซลนะครับออกแบบเป็นลายเคฟล่านะครับ ช่องแอร์กลมนะครับตัดด้วยสีแดงพวงมาลัยด้ายแดงทั้งหมดนะครับ ดูดุดันสปอร์ตทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน กุญแจนะครับก็เสียบสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ เหยียบเบรกบิดนะครับ ระบบแอร์อยู่ตรงนี้นะครับใช้บิดเอา เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ a หนึ่งแปดศูนย์ amg คันนี้นะครับถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับตกปีละ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ รถสภาพดีทีเดียวนี่นะครับภายใน พวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะครับ เป็น multifunction นะครับพวงมาลัยแล้วก็มี Paddle Shift นะครับเกียร์บวกลบนะครับอันนี้จะเป็น control เมนูต่างๆนะครับที่หน้าจอ นะครับสามารถควบคุมนะครับบลูทูธ hands-free นะครับระบบ Audio นะครับจับทริปต่างๆนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับเพิ่มลดเสียงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับด้านขวามือเนี่ยจะเป็นคันเกียร์นะครับเป็นเกียร์คอนะครับแล้วก็มี cruise control นะครับนี่ อยู่นี่นะครับระบบ cruise control มาดูกันที่ด้านขวานะครับเป็นระบบควบคุมไฟหน้านะครับเบาะ memory ได้สามตำแหน่งนะครับเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ช่องใส่ของขวดน้ำด้านข้างบริเวณแผงข้างประตูนะครับ แป้นเหยียบนะครับ pedal เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ถัดมาที่บริเวณเครื่องเสียงนะครับมีหน้าจอนะครับนี่ ช่องแอร์สามช่องใหญ่ๆดูสปอร์ตลงตัวมากเลยนะครับ control เครื่องเสียงต่างๆนะครับมีโหมดปรับได้สามโหมดนะครับ มีโหมด Eco นะครับเปิด Economy ไว้นะครับแล้วก็เปิดปิดนะครับระบบ เสียงเตือนนะครับเวลาจอดรถเซ็นเซอร์รอบคันนะครับอุณหภูมิปรับที่ตรงนี้นะครับแอร์เป็นโซนเดียวนะครับปรับพัดลมปรับอุณหภูมิช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่วางของได้นะครับแก้วน้ำขนาดใหญ่ได้ control เครื่องเสียงนะครับตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้ ที่เท้าแขนนะครับ ก็เดินด้ายแดงนะครับตัวนี้ เข็มขัดนิรภัยนะครับปรับสูงต่ำได้ครับตามสรีระของผู้นั่งนะครับมือจับ ที่บังแดดมีไฟนะครับตัวนี้ที่บังแดดมีไฟ นี่นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ภายใน รถนะครับ มาดูกันที่ฝั่งคนขับนะครับกระจกข้างที่บังแดดนะครับมีไฟนะครับ ก็เป็นรถ sport compact ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับที่สำคัญราคานี่ เย้ายวนใจจริงๆอยู่ที่ผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับคล้ายๆผ้าสักหลาดนะครับเป็นหนังแท้นะครับเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดง ที่ใส่ขวดน้ำลำโพงหลังนะครับ ดูภายในนะครับดูเบาะ โอ้สปอร์ตลงตัวมากเลยนะครับ เบาะคู่หน้ามองจากด้านหลังนี่สวยจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันนะครับ ว่าเจ้า Hatchback คันนี้ นั่งสบายไหม ก็นั่งได้นะครับมี ไฟสองเท้าด้วยนะครับ ที่วางของนะครับเกะเก็บของ ช่องชาร์จไฟนะครับ ด้านหลังไม่มีแอร์ให้นะครับแต่ก็แอร์จากด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่าตรงกลางเขาจะมีสามช่องใช่ไหมครับ เย็นสบายครับไม่ร้อนเลย มีลำโพง tweeter นะครับช่องเก็บของ มีระบบ ISOFIX นะครับติดตั้ง car seat ได้นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับที่ด้านหลัง สองตำแหน่งนะครับมีตะขอเกี่ยวของนะครับแล้วก็มือจับนะครับ ที่เท้าแขนไม่ลืมที่จะให้มานะครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ ไม่ใช้ก็พับเก็บได้เลย นั่งสบายระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ดูเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะครับใช้งานได้จริงนั่งได้จริงทุกตำแหน่งนะครับ อยู่กันที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดตึ๊บยกขึ้นมาเบาๆนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะเลย มีที่บังสายตานะครับไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ โครงสร้างหลักตัวรถนะครับดู สภาพดีนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ตะเข็บยาแนวต่างๆนี่สวยงามนะครับ สติกเกอร์อยู่นะครับบริเวณปุ่มยางนะครับ First Aid Kit อยู่นะครับเรียบร้อยครบนะครับด้านหลังนี่เปิดได้นะครับตรงนี้ ช่อง service นะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับปะยางฉุกเฉินชุดเติมลมนะครับ ที่เก็บของก็ใส่ของได้ระดับหนึ่งนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สองใบใส่ได้นะครับสบายเลย เวลาปิดก็ ปิดได้เลยนะครับเบาๆเพราะว่ามีโช้คที่ฝากระโปรงหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่สปอร์ตจริงๆเลยนะครับชอบมากเลยตรงนี้ คล้ายๆทำเป็นช่องดักลมนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้ นี่นะครับ น้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าโซฮอล์เติมได้นะครับ ผู้โดยสารแถวหลังนะครับดูจากมุมนี้ไม่แคบเลยนะครับ เบาะนี่ดูสปอร์ตเท่มากๆเลยนะครับเดินด้ายสีแดง รถไม่แคบนะครับเป็นรถที่ใช้งานในเมืองนี่ผมว่าคล่องตัวทีเดียว แล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เทอร์โบนี่กำลังเหลือๆครับ ผู้โดยสารแถวหน้านะครับก็สามารถ memory เบาะได้สามตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ แล้วก็สามารถปรับนี่นะครับ ตัวเบาะได้นะครับเพิ่มความกระชับนะครับ book service นะครับคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบนะครับดู เบาะสภาพดีนะครับ เท่สปอร์ตลงตัว อยู่กันที่ห้องเครื่องนะครับ กับเจ้า A-Class คันนี้นะครับน็อตแก้มนะครับเดิมๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ฝากระโปรง เม็ดอาร์คต่างๆนะครับรถสภาพดีนะครับพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อหัวท้ายนี่ไม่มีแน่นอนนะครับรถจากทาง st 22 Auto นะครับ เจ้า a หนึ่งแปดศูนย์ amg ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ Airbag ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบนะครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับ เครื่องยนต์ดูแลรักษาง่าย แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับ A หนึ่งแปดศูนย์ AMG Sport คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้า A หนึ่งแปดศูนย์ AMG คันนี้กันครับ เป็นรถ Sport Hatchback นะครับที่นั่งสบายนะครับ ออกแบบได้สปอร์ตมากๆเลยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือความสปอร์ตนะครับ แต่ยังให้ความสะดวกสบายนะครับในการขับขี่ จะมี สอง รุ่นนะครับสำหรับเจ้า A Class นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งแปดศูนย์ AMG นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี turbo เบนซินนะครับ เข้ามานั่งแล้วให้ความรู้สึกสปอร์ตเลยนะครับ ไม่ว่าก็จะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายในนะครับ สังเกตที่คอนโซลจะเป็นลาย Kevlar นะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ แล้วก็จับกระชับมือนะครับ รถมีความคล่องตัวสูงเลยนะครับ Sport Hatchback อัตราเร่งดีนะครับ เบาะนั่งสบายนะครับ ดูอย่างนี้ให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับ พวงมาลัยคมแม่นยำ คือเข้ามานั่งหลังพวงมาลัยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันกระชับนะครับ ทุกอย่างแล้วก็ดูกระทัดรัดนะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ต รถมีความไหลลื่นดีนะครับ ช่วงล่างเซ็ตมาให้มีความนุ่มหนึบนะครับ ตามสไตล์รถแบบแฮชแบ็กนะครับ เพราะว่ารถแฮชแบ็กเนี่ยจะมีระยะฐานล้อที่สั้นนะครับ เวลาเราเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ย จะเหมือนเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็เกาะถนนดีนะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้นะครับ อัตราการเร่งตอบสนองได้ดีนะครับ กดคันเร่งดู มีความคล่องตัวสูงขับสนุกมากครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ ช่วงล่างก็มั่นใจหายห่วงครับ ระบบเบรกดีครับ เก็บเสียงใช้ได้เลยนะครับ ตำแหน่งผู้นั่งการขับขี่ทัศนวิสัยต่างๆนี่ดีนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยเพียบพร้อมแน่นอนนะครับ รถจากทาง Mercedes-Benz นะครับ รถเบนซ์ของเรานี่ มีบริเวณเสา A นะครับ มี Airbag นะครับ แล้วก็ที่ ด้านข้างนะครับ มีให้นะครับ ถุงลมนิรภัยต่างๆ มีครบนะครับ ใช้งานในเมืองก็คล่องตัวสะดวกนะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดก็หายห่วงนะครับ สมรรถนะเครื่องยนต์ได้แน่นอน ไปครับ ออกตัว กดคันเร่งเต็มครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบ ครับ เสียงเครื่องคำราม เก้าสิบ ไต่ระดับขึ้นไป ร้อยหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ช่วงล่างเหลือๆ สบายๆเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เบนซิน turbo ระบบเบรก มั่นใจได้แน่นอนครับ โหเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วย สี่แสนกว่าบาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของ a หนึ่งแปดศูนย์ amg คันนี้ได้แล้วนะครับ น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเคยรีวิวทั้ง หนึ่งแปดศูนย์ และ สองห้าศูนย์ นะครับ ผมว่า หนึ่งแปดศูนย์ ขับง่ายขับสะดวกกว่าครับ ช่วงล่างดีกว่า นุ่มกว่า หนึบกว่า เพราะถ้าเป็น สองห้าศูนย์ amg ผมว่าช่วงล่างนี่กระด้างมากครับ แข็ง แต่ หนึ่งแปดศูนย์ นี่ สบายๆเลยครับ ช่วงล่างนี่คนละแบบเลย แล้วก็เหลือเฟือเลยนะครับ มั่นใจได้นะครับ ทุกสภาวะการขับขี่ ท้องถนนเร่งแซงนี่สบายๆเลยครับ สี่แสนกว่าบาทนะครับ คุ้มราคามากครับ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยด้วยนะครับ หนึ่งแสนกับแค่หลักพันนะครับ ดูแลรักษา service ง่ายนะครับ อะไหล่ไม่แพง แล้วก็ออปชันที่ให้มานี่ เหลือเฟือครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ เนี่ยคล่องตัวมากครับดูเวลาเราเลี้ยวเข้ามา นี่นะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นนำสายตานะครับจะ เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ กะระยะที่ด้านหลังนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า a หนึ่งแปดศูนย์ amg Sport คันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถหลายปีแล้วนะครับประมาณเอ่อสิบเอ็ด ปีนะครับวิ่งเพียงแสนกับหลักพันเองนะครับราคาเย้ายวนใจแน่นอนนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า a หนึ่งแปดศูนย์ amg Sport ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ รถนี่สภาพดีมากเลยนะครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนี่สมบูรณ์นะครับรับประกันนะครับรถสวยจริงๆนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะครับถ้ากำลังมองหารถสักหนึ่งคันนะครับสมรรถนะดีนะครับขับสนุกนะครับแล้วก็คล่องตัวดูแลรักษาง่ายนะครับก็ฝากเจ้า a หนึ่งแปดศูนย์ amg Sport ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเป็นหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับคราวหน้าจะนำรถอะไรมารีวิวให้ได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ st ยี่สิบสอง Auto ซื้อขายง่ายไม่ยุ่งยากราคายุติธรรมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ